สวัสดีค่ะนะคะพบกับเราช่องพลายเป๊ปซี่ Family นะคะ วันนี้นะคะคุณแม่นะคะ ได้นำนะคะเม็ดทานตะวันนะคะมาให้พี่เป๊ปซี่นะคะ มาให้พี่เป๊ปซี่แล้วก็ขนมให้น้องนาน่านะคะ เดี๋ยวนะคะแม่ควานเช็ดหน้ากล้องก่อนนะคะ แล้วก็ได้เข้าไปกอดขาพี่อวบแล้วนะคะแม่
ครับก่อนเริ่มทีเดียว ด้วยขา ด้วย ขา
บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ ท่านไปแล้วนะคะท่านไปหาน้องบัวบานแล้วก็มาหาพี่เป๊ปซี่นะคะ มาหาพี่เป๊ปซี่แล้วก็ค้างอยู่ที่นี่นะคะที่ ปั๊มนะคะที่ปั๊มที่คุณตาเคย พักนะคะ3 วันนะคะ ดู แม่ดูนะคะ รั้วทองคำพี่เป๊ปซี่นะคะ เดี๋ยวเราจะให้พี่เป๊ปซี่อาบน้ำนะคะแม่อาบน้ำ รั้วทองคำนะคะ เปล่งประกายนะคะ สวยงามมากนะคะแม่
เอา นิ่ง เอานิ่งเอา
ป้าไปอาบน้ำ
ไปเดินกัน
อาบน้ำก่อนนะคะอาบน้ำแล้วค่อยออกไปเดินนะคะ
นี่
เหนื่อยโซ่ใหญ่นะคะโซ่ใหญ่
ไป เออ กูไปเอาเลย
ดูรั้วทองคำพี่เป๊ปซี่นะคะแม่ มัวแต่ปั่นหญ้านะคะแม่ปั่นหญ้าอยู่ FC เออ ฮะ โอเคค่ะ แล้วก็มาต่อนะคะอาบน้ำเสร็จแล้วก็มาต่อไปบ้าน ไปเที่ยวนะคะไปหาน้องบัวงามนะคะพ่อแม่นะคะตามไปเลยนะคะ ตามไปเที่ยวบ้านน้องบัวงามดีกว่า ฮะ
ก็จะอยู่
มาแล้วนะ เดี๋ยวขวานะคะ เดี๋ยวขาไปหาผู้สาวนะ ไปหาน้องนะคะ
คุณจะรับจะโกงเน่า
แม่ เราว่านะคะ ว่าจะมาหาน้องนะคะแต่ว่าควันเบ้นไม่อยู่นะคะแม่ โอ้ยพี่บัวเรียกพี่เป๊ปซี่แตงโมเรียกพี่เป๊ปซี่นะ งัดทั้งงัดงัดทั้งงัด ประชดประชด
อยากเอาออกเหมือนกันนั่นน่ะ
เอาพี่บัวพี่บัวกับพี่เป๊ปซี่เข้ามาก่อนนะ เดี๋ยวนะคะพี่เบ้นไม่อยู่นะคะพ่อแม่ ได้นะคะ มาต่อนะถึงบ้านน้องบัวแล้วนะคะวันนี้มีแจกสับปะรดด้วยนะคะแม่อ้าวนั่นไปเลาะสับปะรดเขามากินแล้ว
อย่าไปขึ้นดินตามานี่แมว มาไปตรงนั้นมานี่แมว
แหวกเกี่ยง
นี่ทำไมผอมทั้งผัวทั้งเมียเลยเนี่ยฮะ ทำไมผอมทั้งผัวทั้งเมีย ไปทำอะไรมาผอมทั้งผัวทั้งเมีย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะแม่ FC บอกว่าไปทำอะไรนะคะผอมทั้งแฟนนะคะทั้งแฟนทั้งแม่ควานนะคะลูกชายเลี้ยงลูกชายลูกชาย
ตาหวาน
โตเอาโตเอานะคะให้พ่อแม่
ตา ตาอยู่ไหนป้าตาลง ไหนตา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 ไหนตา เอาออนด้วยออนด้วย ออน ลุง เอาหูกลางหูกลางหูกลาง
เอาบินก่อนบินก่อนบิน
บินเลยบิน บินเลยบินดูบิน บินเลยบินเลยบินบินเลยบินเลยบิน
อ้าวบินไปแล้วนะคะ
จะเป็นหัว
หนักตูดนะคะบินไม่ขึ้นนะคะ
ครับ
นี่นะคะ มาดูผู้สาวนะคะสาวทั้งสอง1 2 3นะคะ ตัวนี้ทำไมน่ารักจังเลยแม่ ของใครเนี่ย ไปอยู่กับนานาไหมเนี่ย ฮะ โอ้ พี่บัวอยู่นู่นนะชื่นไปกับพี่เป๊ปซี่ไหมนะคะ กวยดันเลย กวยดัน ถึงแล้วนะคะรู้เขาเก่งนะคะว้าย โอ้ตีเล็ก หนูรู้ว่าใครไหมครับนะคะโอ้นะคะ <laughs> เดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันที่บ้านนะคะพ่อแม่นะคะ ถึงบ้านแล้วนะคะวันนี้นอนนอกบ้านนะคะพ่อแม่นะลูกชายเรานอนนอกบ้านนะคะ โอ้ติดลิขสิทธิ์เพลงหรือเปล่านะคะแม่ตั้งแต่เปิดคลิปเลยนะคะนี่
แม่หนูแกะได้แล้ว
ค่ะ ดูพี่ซี่นะคะวันนี้พี่ซี่มัดนอกบ้านนะคะพ่อแม่นะเดี๋ยวเรามาเจอกัน ในไลฟ์สดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่ควานนะคะก็จบคลิปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องพลายเป๊ปซี่ Family ด้วยนะคะสวัสดีนะคะ